ฮันตูกุมกุม ผีปอบสาวมาเลเซีย หญิงสาวผู้ยึดติดกับความงามจนกลายเป็นผี ฮันตูกุมกุม คือผีในตำนานของประเทศมาเลเซีย มันเป็นผีที่หน้าตาอัปลักษณ์เป็นอย่างมาก ผิวแห้งเหี่ยวเหมือนต้นไม้แห้งๆ ฟันเหลือง ดวงตาปูดโปน มีก้อนเนื้อต่างๆตามใบหน้า ผมยาวกระเซาะกระเซิง ดวงตาฉายแววบ้าคลั่ง ปกติแล้วมันจะซ่อนความอัปลักษณ์เหล่านี้ไว้ ด้วยการใช้ผ้าโพกศีรษะ หรือผ้าพันคออยู่ตลอดเวลา บางเวอร์ชั่นก็บอกว่าฮันตุกุมกุม เป็นหญิงชราหลังค่อม หน้าตาดุร้าย ไม่สามารถพูดออกเสียงได้เหมือนปกติ พูดได้เพียงคำว่า กุมกุม ตอนกลางคืน มันจะไปเคาะประตูบ้านทุกหลัง ตามหาหญิงสาวบริสุทธิ์ หากใครหลงกลเปิดประตูออกไปดู ก็จะกลายเป็นเหยื่อของมัน ตำนานเล่าว่า ฮันตุกุมกุม เกิดจากหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งมีใบหน้างดงามมาก เธอหมกมุ่นกับความงามนี้มาก จนถึงขั้นต้องการให้มันคงอยู่ตลอดกาล เธอจึงไปหาหมอผี และได้รับยาสูตรพิเศษ หมอผีสั่งให้เธอกินยานี้ และห้ามส่องกระจกเป็นเวลา10 วัน หลังจากที่กินยาไปได้ 2-3 วัน ผู้คนรอบข้างก็เริ่มทักหญิงสาวว่าสวยขึ้น เธอรู้สึกดีใจมาก ทำให้เธออยากจะส่องกระจกซะตอนนี้เลย จนในที่สุดวันที่ 9 เธอก็ตัดสินใจส่องกระจกราวกับลืมข้อห้ามของหมอผี และแล้วในวินาทีส่องกระจก เธอก็ได้เห็นใบหน้าอันแสนงดงามชวนตะลึง ทว่ายังไม่ทันได้ดีใจแต่อย่างใด ใบหน้าของเธอเริ่มแตกร้าว แห้งเหี่ยว และเริ่มบิดเบี้ยวผิดรูปร่าง มีก้อนเนื้องอกขึ้นมา กลายเป็นอัปลักษณ์อย่างที่สุด เมื่อเห็นภาพนั้น เธอก็ตกใจและร้องไห้ไปขอความช่วยเหลือจากหมอผี หมอผีบอกว่า เป็นเพราะเธอทำผิดข้อห้าม สิ่งที่จะช่วยให้ใบหน้าของเธอกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ มีเพียงการดื่มเลือดของหญิงสาวบริสุทธิ์จำนวนมาก นับตั้งแต่นั้นมา หญิงสาวก็โพกผ้าปกปิดใบหน้าของตนเองตลอดเวลา และออกตามหาหญิงสาวบริสุทธิ์ จากหมู่บ้านหนึ่งไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่ง ไม่ช้า ผู้คนก็เริ่มลืมเลือนหญิงสาวผู้งดงามที่เล่าขานกันในหมู่บ้าน เหลือเพียงผีร้ายที่ชื่อฮันตุกุมกุม ว่ากันว่ามันออกเดินทางไปทั่วมาเลเซีย กลายเป็นเรื่องสยองขวัญสำหรับพ่อแม่ที่มีลูกสาวซึ่งยังไม่ได้แต่งงานทั่วประเทศ บางพื้นที่เมื่อมีข่าวลือเรื่องอันตุกุมกุม ก็จะเร่งรีบให้ลูกสาวแต่งงานออกเรือนโดยเร็ว นิม นางไม้ในตำนานของชาวกรีกโรมัน นิม คือนางไม้ในตำนานของชาวกรีกโรมัน ถือกำเนิดจากธรรมชาติ มีรูปลักษณ์เหมือนมนุษย์ผู้หญิง หน้าตางดงาม รักการร้องเพลงและการเต้นรำ มักอาศัยอยู่บนภูเขา ในป่า ตามน้ำพุ แม่น้ำ ในหุบเขา หรือในถ้ำที่เย็นสบาย นางไม้มักจะเป็นที่รักของเหล่าสัตว์ป่า และมนุษย์ที่อาศัยตามแหล่งธรรมชาติ นางไม้มีนิสัยอ่อนโยน เมตตา แต่จะดุร้ายขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีคนมาทำลายธรรมชาติ หรือทำร้ายพวกนาง แม้ว่านางไม้จะไม่ได้เป็นอมตะ แต่พวกนางก็อายุยืนยาวมาก ไม่มีวันแก่ และไม่มีวันตาย ทว่าชีวิตของพวกนางไม้จะจบลง ก็ต่อเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงกับธรรมชาติ เช่น ต้นไม้ที่พวกนางสิงสถิตตายไป นางไม้ตนนั้นก็จะตายตามไปด้วย ว่ากันว่า นางไม้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกของเทพเจ้า แต่ก็มีบางตนที่เป็นลูกของยักษ์ไททัน และบางตนก็เคยเป็นมนุษย์ธรรมดา แต่ภายหลังถูกเทพเจ้าเปลี่ยนให้เป็นนางไม้ แต่ก็มีนางไม้บางพวก เป็นศัตรูกับมนุษย์ มองว่ามนุษย์เป็นเหยื่อ นางไม้เหล่านี้มักจะล่อลวงให้ตามไปที่รัง จากนั้นก็จะจับกินหรือดูดพลังชีวิต ในขณะที่นางไม้บางพวกก็มีเมตตา ช่วยเหลือคนหลงทาง รักษาคนบาดเจ็บ และคอยช่วยเหลือมนุษย์ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ นางไม้ขึ้นชื่อเรื่องรูปโฉมงดงาม เพราะมีหน้าตาที่งดงามเนี่ยแหละ จึงถูกเหล่าเทพเจ้า ลูกครึ่งเทพเจ้า หรือมนุษย์เพศชาย ไล่ตามขอความรักอยู่บ่อยครั้ง หากไม่สามารถหนีรอดด้วยตนเองได้ พวกนางไม้ก็จะขอความช่วยเหลือจากเหล่าทวยเทพ หรือธิดาผู้ยิ่งใหญ่ ให้ช่วยพวกนางหลบหนี ด้วยการเปลี่ยนพวกนางชั่วคราว ให้กลายเป็นพืช สัตว์ กลุ่มดาว หรืออะไรก็ตามเพื่อที่จะได้หนีรอด บางครั้ง นางไม้ก็มีโชคชะตาที่น่าเศร้า ถูกเหล่าทวยเทพสาปให้เป็นสัตว์ประหลาด สาปให้อัปลักษณ์ หรือสังเวยให้กับสัตว์ร้าย เพียงเพราะความงามของพวกนางที่นำภัยมาสู่ตน นางไม้ไม่ค่อยมีบทบาทสำคัญในตำนานกรีก โดยปกติแล้ว พวกนางจะทำหน้าที่เป็นเพียงผู้ช่วยเหลือเหล่าวีรบุรุษ หรือเป็นคนรักของเหล่าวีรบุรุษ และบางครั้งก็เป็นอุปสรรคของเหล่าวีรบุรุษอีกด้วย ในตำนานยังบอกอีกว่าในบางครั้งนางไม้ก็เป็นฝ่ายไล่ตามชายหนุ่มรูปงามเสียเอง เช่น นางไม้ที่ชื่อเอ็กโค นางตกหลุมรักชายหนุ่มรูปงาม นามว่านาซิสซัส นางเฝ้าติดตามเขาอยู่ไม่ห่าง ทว่าเอ็กโคทำผิดจนถูกสาปโดยการให้พูดทวนคำพูดของคนอื่น นางไม่สามารถพูดได้ตามที่ใจต้องการ จึงถูกนาซิสซัสขับไล่ด้วยความรังเกียจ แต่ในภายหลัง นาซิสซัสที่เคยแสนจะเย่อหยิ่ง ก็ถูกเทพีแห่งความรักสาปให้หลงรักตนเอง เมื่อนาซิสซัสเข้าไปในป่า และเขาก้มลงมองเห็นภาพสะท้อนของตนเองในน้ำ จากนั้นเขาก็เกิดตกหลุมรักภาพสะท้อนนั้น และอยู่ตรงนั้นไม่ยอมไปไหน จนกระทั่งสิ้นใจตาย กลายเป็นดอกไม้ริมน้ำที่ชื่อดอกนาซิสซัส ทิ้งให้เอ็กโคใจสลายจนจางหายไป เหลือเพียงเสียงสะท้อน นางตานี ผีสาวที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วย นางตานีเป็นผีผู้หญิงที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี หรือบางคนเรียกว่าพรายตานี ลักษณะโดยทั่วไปของนางตานีจะเป็นหญิงรูปงาม นุ่งห่มสบายสีเขียวตามแบบสตรีไทยโบราณ มีกลิ่นกายหอมดอกกล้วย ริมฝีปากแดง ผิวออกสีเขียว ไว้ผมยาว นางตานีมักปรากฏกายอยู่ใกล้บริเวณที่มีต้นกล้วย โดยปลายเท้าทั้งสองข้างลอยอยู่เหนือพื้นดิน แต่ที่น่าสนใจก็คือ ลักษณะของนางตานีจะขึ้นอยู่กับลักษณะของต้นกล้วย ถ้าต้นกล้วยตานีมีลำต้นอวบ นางตานีก็จะมีรูปทรงท้วม ถ้ามีลำต้นโปร่ง นางตานีก็จะมีรูปร่างผอมเพรียวไปด้วย เรื่องราวของนางตานีนี้ทำให้ชาวบ้านไม่กล้าปลูกกล้วยตานีไว้ใกล้บ้านเรือน เพราะกลัวว่ากล้วยตานีเหล่านี้จะมีพายตานีอาศัยอยู่ด้วย แต่ก็มีบางบ้านที่ปลูกไว้ใกล้เรือน เวลาจะนำใบตองไปใช้ ก็จะหักก้าน หรือเอาเฉพาะใบตองเท่านั้น เพราะเชื่อว่าถ้าตัดเอาเข้ามาในเรือนทางก้าน จะถือเป็นลางร้าย อาจจะเป็นเหตุให้คนเสียชีวิต เนื่องจากในสมัยโบราณ นิยมนำใบตองกล้วยตานี3ใบ รองก้นโลงศพ กล้วยตานีนี้ถ้าถึงคราวออกปี ชาวบ้านมักจะทำพิธีพลีพรายนางตานี โดยนำเครื่องคาวหวาน ข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียน น้ำหอม และเครื่องหอมไปเซ่นไหว้ นอกจากนั้นยังนำอัญมณีของมีค่า แหวนและสร้อยคอทองคำไปคล้องที่วงปีกล้วย เป็นเครื่องประดับ และนำผ้าสีไปพันรอบต้นกล้วยตานี เปรียบเสมือนการได้นุ่งห่มผ้าให้แก่พรายตานี จากนั้นก็จะขอพรให้คุ้มครองรักษาคนในบ้านหรือให้มีลาภบางก็ว่าดอกในปีกล้วยหากผ่านพิธีปลุกเสกแล้วจะใช้สำหรับสีปากเพื่อให้เกิดเมตตามหานิยมพูดจาน่าฟังทำให้ผู้ใหญ่มีเมตตาทำให้เพศตรงข้ามหลงรักได้ง่าย ว่ากันว่าถ้ากล้วยตานีต้นไหนที่ทำพิธีเซ่นไหว้แล้วออกปลีกลางต้นเชื่อกันว่ากล้วยตานีต้นนั้นมีพรายตานีมาสิงสถิตแล้วและมีความเชื่ออีกอย่างว่าหากชายโสดที่มีความรู้เรื่องพรายนางตานีและทำพิธีเรียกได้อย่างถูกต้องพรายนางตานีก็จะมาปรากฏร่างให้เห็นในความฝันและยอมเป็นเมียของคนคนนั้น แต่คนสมัยก่อนเชื่อว่าผู้ใดที่ได้นางตานีเป็นเมียนั้นมักจะมีอันเป็นไปเพราะพลังชีวิตของทั้งสองฝ่ายนั้นจะถ่ายทอดซึ่งกันและกันการถ่ายทอดพลังนี้จะเป็นอันตรายต่อฝ่ายชายที่เป็นมนุษย์ทำให้ร่างกายซูบผอมแก้มตอบเหมือนคนอดอาหารจะแก้ได้ด้วยการนิมนต์พระภิกษุหรือเชิญหมอผีที่มีวิชาอาคมแก่กล้าให้ทำพิธีกรรมให้คนทั้งสองแยกจากกันและอุทิศส่วนกุศลให้นางตานีไปสู่สุคติ บางตำนานก็บอกว่านางตานีไม่ใช่ผีขี้หึงอย่างที่เห็นในสื่อต่างๆหลายคนเชื่อว่าหากใครได้นางตานีเป็นเมียแล้วชายคนนั้นจะไปมีเมียอื่นไม่ได้อีกแต่จริงๆแล้วนางตานีเป็นผีเมียที่ดีมากหากมาขออนุญาตมีเมียเพิ่มนางตานีก็อนุญาตให้มีได้อีกทั้งยังจะช่วยเหลือเพื่อให้การนั้นสำเร็จไปได้ด้วยดีอีกด้วยไม่มีหึงหวงแยกเขี้ยวหรือร้องตีโพยตีพายเหมือนเมียมนุษย์ มีบางตำนานบอกว่านางตานีเป็นผีที่มีเมตตาคอยช่วยเหลือนักเดินทางและพระภิกษุที่พบเจออันตรายหรือหลงทางและจะดุร้ายเฉพาะกับผู้ชายที่มีความคิดชั่วร้ายเท่านั้นโดยเฉพาะพวกที่ทำร้ายผู้หญิงเด็กและสัตว์ที่อ่อนแอ คนที่ตัดต้นกล้วยหรือไม่เคารพนางตานีจะถูกหลอกหลอนแต่บางคนก็เชื่อว่านางตานีเป็นผีที่ให้โชคและมักจะคุ้มครองเด็กและสตรีจึงมีชาวบ้านจำนวนมากมาถวายเครื่องบูชาธูปเทียนดอกไม้และขนมหวาน แต่บางตำนานก็บอกว่านางตานีเป็นผีที่อันตรายต่อผู้ชายโดยเฉพาะชายโสดที่จะถูกล่อลวงให้หลงรักและหลังจากที่ได้พรายตานีเป็นเมียแล้วหากไปรักคนอื่นคนคนนั้นก็จะถูกพรายตานีตามไปหักคอให้ตายเพราะความหึงหวง ผีหิมะหรือสตรีหิมะ ยูกิโอนนะหรือสตรีหิมะ คือปีศาจที่อาศัยทางหุบเขาที่มีหิมะตก มีรูปลักษณ์เป็นสตรีงดงามดูเปราะบาง ผมดำยาว ผิวขาวโปร่งใส ริมฝีปากซีดเซียว สวมใส่ชุดกิโมโนโบราณ บางครั้งก็เปลือยกายเห็นเพียงใบหน้าแล้วก็ผม ในพายุหิมะ เธอมักจะปรากฏตัวในคืนที่มีหิมะตก ลอยไปเหนือพื้นหิมะ โดยไม่ทิ้งรอยเท้าใดๆไว้เลย และยังสามารถกลายร่างเป็นหมอกหรือหิมะได้หากรับรู้ถึงอันตราย ตำนานที่หนึ่งเล่าว่า มีนักเดินทางคนหนึ่งโชคร้าย หลงทางในพายุหิมะ เขาพยายามเดินฝ่าพายุหิมะหาที่หลบภัย จนได้พบกับกระท่อมหลังหนึ่ง นักเดินทางเข้าไปหลบในกระท่อมหลังนั้นได้ไม่นาน ก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ผู้มาเยือนคือหญิงสาวผิวขาวที่งดงามราวกับไม่ใช่มนุษย์ สวมชุดโบราณที่ไม่เหมาะสมกับสภาพอากาศ เธอมองนักเดินทางอย่างเย็นชา จากนั้นก็พ่นลมหายใจเย็นๆเข้าไปในใบหน้าของเขา และเมื่อโดนลมหายใจเย็นๆนั้น ร่างของนักเดินทางก็กลายเป็นน้ำแข็งในพริบตา กลายเป็นศพที่ถูกแช่แข็งทั้งปี บางก็ว่าเมื่อกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ก็จะถูกสตรีหิมะนำไปเก็บไว้ในถ้ำ กลายเป็นของสะสมชิ้นหนึ่งไปเลย ตำนานที่สองเล่าว่า ชายตัดฟืนพ่อลูก ติดอยู่ในพายุ และต้องพักค้างคืนในกระท่อมร้างบนภูเขา จนกว่าพายุจะสงบ กลางดึกเด็กชายตื่นขึ้นเพราะรู้สึกถึงความเหน็บหนาว ในความมืดนั้น เด็กชายเห็นหญิงสาวสวมชุดกิโมโนสีขาว หน้าตาซีดเซียว และมีแววตาที่น่ากลัว กำลังเป่าลมหายใจลดใส่พ่อของเขาจนแข็งตาย สตรีหิมะขู่เด็กชายว่าถ้าเขาบอกเรื่องนี้กับใคร เธอจะกลับมาฆ่าเขา จากนั้นเธอก็หายตัวไป หลายปีผ่านไป เด็กชายโตเป็นหนุ่มและแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่เคยแก่ขึ้นเลย วันหนึ่งชายหนุ่มหลุดปากเล่าเรื่องสตรีหิมะให้เธอฟัง ภรรยาที่ได้ยินเรื่องราวก็กลับคืนร่างเป็นสตรีหิมะตนเดิม ตนเดียวกับที่สามีเธอเคยเจอ แต่สตรีหิมะสงสารลูกที่ยังเล็ก จึงหายตัวไป ไม่เคยปรากฏตัวหรือกลับมาให้สามีและลูกๆได้เห็นอีกเลย ตำนานที่สามเล่าว่า กลุ่มนักปีนเขาหลงทางเพราะหิมะตก พวกเขาพยายามหาทางลงจากหุบเขา และได้พบหญิงสาวคนหนึ่งกลางทาง เธอบอกว่าจะช่วยนำทางออกจากหุบเขาให้ นักเดินทางจึงเดินตาม ทว่าเธอเป็นสตรีหิมะปลอมตัวมา และพวกเขาเดินหลงทาง ทำให้นักเดินทางทุกคนเสียชีวิต เพราะความเหนื่อยล้าและความหนาว ตำนานที่ 4 บอกว่า ตัวตนที่แท้จริงของสตรีหิมะคือหญิงสาวในสมัยโบราณ ที่ถูกสามีสั่งให้ขึ้นเขาไปหาอาหาร โดยสวมเพียงชุดกิโมโนบางๆ ที่ไม่สามารถกันลมหรือความหนาวเย็นได้ สามีสั่งไม่ให้เธอกลับบ้านจนกว่าจะหาของกินได้ แต่ในฤดูหนาวไม่มีพืชผักผลไม้และสัตว์ก็จำศีล เธอต้องออกตามหาอาหารบนเขาทั้งวันทั้งคืนจนหนาวตาย วิญญาณของเธอจึงกลายเป็นวิญญาณแค้นและออกอาละวาดฆ่าผู้ชายทุกคน ตำนานที่ 5 ตำนานสุดท้ายบอกว่า นักเดินทางรายหนึ่งบังเอิญเจอหญิงสาวอุ้มลูกน้อยบนหุบเขา เธอจะขอความช่วยเหลือโดยขอให้เขาช่วยอุ้มเด็กเพื่อให้ความอบอุ่น ถ้าพวกเขาช่วยอุ้มเด็กแล้วก็จะไม่สามารถวางลูกของเธอได้เลย เพราะลูกของเธอจะหนักขึ้นและเย็นจนแข็ง ทำให้เหยื่อขยับไปไหนไม่ได้ และจมหิมะตายในที่สุด แต่ถ้าปฏิเสธไม่อุ้ม สตรีหิมะจะเผยตัวตนที่แท้จริงและทำร้ายนักเดินทางคนนั้นแทน ดังนั้นคนสมัยโบราณ นักเดินทางที่ต้องขึ้นเขาในฤดูหนาว หากเจอพายุหิมะตกอย่างไม่มีวี่แวว ถือว่าเป็นลางร้าย มีโอกาสที่สตรีหิมะจะปรากฏตัว พวกเขาจะต้องรีบหาทางลงจากเขา เพื่อหาที่หลบภัย หรือพยายามซ่อนตัวไม่ให้สตรีหิมะพบเห็นได้ เชื่อกันว่าสตรีหิมะหวาดกลัวไฟและแสงอาทิตย์เป็นที่สุด เพราะสองสิ่งนี้จะทำให้พลังหิมะของเธอลดน้อยลง หรือทำให้ตัวเธอที่เกิดจากหิมะละลายได้ สายขิม ผีนางรำประจำห้องนาฏศิลป์ สายขิมเป็นเด็กสาวมัธยมปลายที่ชื่นชอบวิชานาฏศิลป์เป็นอย่างมาก เธอฝึกรำกับครูนาฏศิลป์ทุกเย็นหลังเลิกเรียน และยังฝึกซ้อมคนเดียวในเวลาว่าง เพื่อนๆเห็นว่าสายขิมมีความสามารถทางด้านนี้ ทั้งยังทุ่มเทจนสามารถร่ายรำได้อย่างอ่อนช้อยสวยงาม ครูและเพื่อนๆต่างก็สนับสนุนให้เธอเข้าร่วมการประกวด เพราะเชื่อว่าเธอจะต้องได้รับรางวัลชนะเลิศอย่างแน่นอน สายขิม ถ้าเธอประกวดงานนี้นะ เธอต้องชนะได้รางวัลใหญ่แน่ๆเลย ประกวดเถอะ ถ้าได้รางวัลก็จะได้เป็นผลงานเข้ามหาลัยนาฏศิลป์ดังๆได้ง่ายขึ้นด้วย สายขิมตัดสินใจจะลงแข่งขัน จึงทุ่มเทเวลาทั้งแรงกายแรงใจให้กับการร่ายรำ จนกระทั่งถึงวันแข่งขัน สายขิมตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เธอแต่งหน้า สวมชฎา และเครื่องประดับ ดูงดงามสมกับเป็นนางรำ ทว่าไม่มีใครรู้เลยว่า หลังจากนั้นเพียงไม่กี่นาที สายขิมก็เป็นลมล้มไปที่พื้น และหัวใจหยุดเต้น เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เพราะสายขิมหัวใจวายเสียชีวิตตั้งแต่ตอนที่ล้มอยู่ที่พื้น สาเหตุน่าจะมาจากการที่เธอทุ่มเทกับการฝึกรำจนแทบไม่ได้นอน ร่างกายจึงอ่อนเพลียและรับไม่ไหว เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ทว่าหลังจากนั้นกลับมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นในห้องนาฏศิลป์ ใครก็ตามที่เดินผ่านห้องนาฏศิลป์ในตอนเย็น มักจะเห็นร่างของคนกำลังร่ายรำอยู่ในห้อง เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่าห้องนั้นล็อกจากภายนอก และภายในห้องก็ไม่มีวี่แววของคนอยู่เลย บางครั้งก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยแว่วออกมาจากภายในห้อง บางคนเห็นผีนางรำหันมายิ้มให้ก่อนจะหายตัวไป หลายคนเชื่อว่านั่นคือวิญญาณของสายขิม เด็กสาวที่ทุ่มเทให้กับการร่ายรำ แต่กลับต้องมาเสียชีวิตก่อนวัยอันควร วิญญาณของเธอได้สิงสถิตอยู่ในห้องนาฏศิลป์นับตั้งแต่นั้นมา และกลายเป็นตำนานของโรงเรียน หลายคนเชื่อว่าคนที่ตั้งใจเรียนนาฏศิลป์ ผีสายขิมก็จะมีเมตตามาให้ความช่วยเหลือทางด้านการร่ายรำด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แต่หากใครไม่เคารพหรือลบหลู่ครูนาฏศิลป์ ลบหลู่ชุดนาฏศิลป์หรือเครื่องดนตรีไทย ผีสายขิมก็จะมาหลอกหลอน และแสยะยิ้มหน้าสะพรึงกลัวให้คนคนนั้น เรียกได้ว่าเฮี้ยนสุดๆ และใครที่ทำให้เธอไม่พอใจมากๆ ผีสายขิมจะไม่ได้มาหลอกหลอนเพียงคนเดียว แต่จะพามาทั้งหมู่คณะ ทั้งวงมโหรี ทำให้คนคนนั้นกลัวจนไม่กล้าลบหลู่นาฏศิลป์อีกต่อไป